หนีจากเฮือนมานี่ก็ยังฮ้อน มาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ฮ้อน เฮ็ดอะไรมันก็ฮ้อนแท้ ปัตตนายแต่คือฮ้อนเด้เอ้ยฮ้อนเด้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 ฮ้อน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 ซอกฮ้อนเด้นี่ฮ้อน
เฮ้ยพ่อคือฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้
เบิ่งก่อนนะโทรหาท้าวเบลก่อนนะชวนมาไปหาเลาะหาเที่ยวพอได้เซาฮ้อนมันก็จักบาทนึงนะ
ว้ยไอ้วิเศษโทรมายังน้อบาดนี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้วิเศษ
ว่าเฮ็ดหยังอยู่อยู่นี่
ว้ายไถนาอยู่แล้วนี่อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ได้นี่
ว่าสิแล้วหรือยังเดี๋ยวนี้
สิแล้วแหละ
ว้ายฟ้าวฟ้าวฟ้าวคันว่าแล้วเนี่ยมาหาเด้ออยู่เฮือนไปหาเลาะหาเที่ยวนี่นะมันฮ้อนเด้นี่
โอเคเดี๋ยวผมไปหาลูกพี่
โอเคโอเคถ้าแล้วจังได๋ดอกมาเด้อสิแต่งตัวถ่าอยู่เฮือนได้นี่
ครับผม
แค่นี้ละ ได้การเฮ้ยหมอนี่ก็สะดวกอยู่โชค ไปอยู่เฮือนกับแม่เด้อเดี๋ยวพ่อไปเลาะคราวเดียวพ่อกลับมา
ไปได้ไอ้พร้อมบ่
ว้ายพร้อมแล้ว
เออไอ้วิเศษเฮาสิไปเที่ยวไสเนี่ยล่ะไอ้
หม่องท่องเที่ยวในจังหวัดมุกดาหารนี่เดี๋ยวเฮาสิพาตัวไปเบิดคู่หม่องโลด
โอ้ยคักแล้วสั่นข่อยแฮงมาแต่ต่างถิ่นอยู่พอดีเจ้าพาเที่ยวมุกดาหารทัวร์ไปเลยมื้อนี้
ไป นี่ท้าวเบล
ครับผม
นี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดแรกที่จะพาเจ้ามา นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูผาเทิบซึ่งจะมีทั้งธรรมชาติและก็เกี่ยวกับหิน หินนี่เป็นรูปต่างๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวจะพาเจ้าขึ้นไปเบิ่ง
ครับ
ไป นี่แหละเป็นแหล่งที่2ที่จะพามามื้อนี้เป็นสุดเขตแดนสยามเลยของจังหวัดมุกดาหารถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงคือกัน
อู้คักขนาดอ้ายแต่วิวขึ้นมาแล้ว
ซึ่งหม่องนี้เนี่ยเป็นวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมและก็มีองค์ประดิษฐานองค์พระใหญ่ซึ่งเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และก็จะมีองค์พญานาคซึ่งเป็นที่ฮู้จักกันของประเทศไทยเลยเด้ใครมาขอโชคขอลาภอยู่หม่องนี้แหละ
ผมขอเมียได้บ่อ้าย
โอ้ยก็แล้วแต่สิขอตัวเดี๋ยวพาไปเบิ่งวิวมุกดาหารก่อนเห็นหอแก้วนำเด้
อู้วิวสูงงามอีหลีอ้าย
ไปเดี๋ยวสิพาไปหม่องต่อไป ท้าวเบล
ครับ
นี่เป็นหม่องที่3เนี่ยแหล่งที่3เนี่ยนั่นก็คือเป็นหม่องซื้อของฝากของที่ระลึกของจังหวัดมุกดาหาร
โอ้
นั่นคือตลาดอินโดจีน
ครับ
โดยเฉพาะจะมีสถานที่สำคัญ โดยเฉพาะเจ้าแม่สองนาง และก็จะมีวัดศรีมงคลใต้ซึ่งประดิษฐานพระเจ้าองค์หลวงก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคือกัน เบล นี่เป็นจุดที่ 4 นั่นก็คือวัดสองคอน
ครับผม
ซึ่งเป็นโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เด้
โว้
นี่เป็นจุดท่องเที่ยวจุดที่ 5 ที่สิพามาเบิ่ง นั่นก็คือเป็นแก่งกระเบา ซึ่งจะเป็นแก่งแห่งแม่น้ำโขง กราบสักการะองค์ปู่พญานาค
เบิดแล้วบ่บาดนี้หม่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารนี่
ห้วย ก็ยังแหละเนาะ ก็ยังเหลือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ไป นี่แหละเฒ่าเบลเอ้ย จุดที่ 6 นั่นก็คือจุดชมวิวใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2
อุ้ย วิวงามอีหลีอ้าย มุกดาหารนี่เป็นตาอยู่อีหลี
โอ้ย มันก็เป็นตาอยู่หั่นเนาะ
คันซั่นผมขอเป็นเขยมุกดาหาร
โอ้ย มันก็ได้อะเนาะ มันสิยากหยังเดี๋ยวนี้
ฟิน ฟิน
ฟิน